ได้ มันน่าจะต้องเข้าที่ห้องนี้
อีกแล้ว โดนอีกแล้ว
พัก
ว่าไงครับ
ขอบคุณค่ะ
ว่าไง ว่าไงครับ อยากตรงไหน
ปู่
อยากชิมอะไร
มันเคี้ยวตามพี่พีบอกมันเคี้ยวตาม ยังไม่คานค่ะเพิ่งจะคว่ำ ขอบคุณพี่นิวค่ะ ใช่แสนดี5 เดือนแล้วค่ะ เพิ่งจะ5 เดือน เพิ่งจะได้5
เอาจมูก
เดือนไม่กี่วัน
เอาจมูกออกมา จมูกออกมาแล้วเดี๋ยว มันก็จะกินท้อง กินตรงท้องนี่ผม
ขอบคุณหัวใจด้วย
อร่อยจริงๆแล้วเนี่ยมันอร่อย เด็กนี่มันอร่อยมาก เด็กคนนี้มันอร่อยมากมาก โอ้กินตัวนี้มันจะมากินให้อิ่มหิวข้าว หิวข้าวอยากจะกินเด็ก
แสนดีจะเรียกใครก่อนแสนดีจะพูดคำแรกว่าอะไร
มาเลย
ฮะ
มาเลย
แสนดีจะเรียกคำแรกว่าอะไรดีคะ
ออกไป
ออกไป <laughs> ช่วยด้วย
แสนดี ช่วยแสนดีด้วยออกไปนี่เห็นไหมมาแล้ว
ไปดีกว่า
ไป
คานได้คานหนี
ไปแล้ว ออกไปจากแสนดีเดี๋ยวนี้แสนดีรำคาญที่สุดเลย
<laughs>
พวกปูนี่มันน่ารำคาญ ปล่อยแสนไปให้แสนดีมีชีวิตของแสนดีเองเถอะ ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ให้แสนดีใช้ชีวิตของแสนดีไปอย่างนี้ เดี๋ยว
เอ๊ะแบตจะหมดเมื่อไหร่คะเนี่ย แบตจะหมดเมื่อไหร่ลูก
ยังกำลัง แล้วค่ะตอนนี้
มีคนที่สอง อุ๊ยคุณปู่นอนแล้วแสนดีก็ต้องนอนสิ
น้ำมันนอน
แสนดีนอนไหมคะ
หลับหลับหลับ
โอ้หลับเลยหลับเลย
หลับเร็วๆ
นะต้องมีผ้านุ่มอ๋อผ้านุ่มหนูอยู่นู่นไงผ้านุ่มถูหน้า ผ้านุ่มถูหน้าหลับหลับหลับ
อ่ะโอ้ไป
เดี๋ยวนี้เขามีลีลาก่อนจะนอนเขาต้องเอาผ้านุ่มถูหน้า <laughs> โอ้นี่ไงโอ้ดูสิดูสิ โอ้โห มันเพลียแล้วใช่ไหมคะเอาผ้านุ่มไหมคะผ้านุ่มๆเนี่ยอะเอาผ้านุ่มๆไหม ผ้านุ่มๆถูหน้านี่ไง ผ้านุ่มนุ่มนุ่ม จับจิ โอ้ มันยังไงคะโอ้ดิ เอาผ้านุ่มๆถูหน้า เออ แล้วไงต่อคะ ฮะ มีลีลากันซะหน่อย <laughs> อยากกระดึบแล้ว
อ่านให้เพราะว่า
ง่วงง่วง
ถ้ากระดึบไปข้างหน้าได้นี่คง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เดี๋ยวก็ทำได้มันยังไม่ถึงไหวเรา
โดนแสนดีตบ
อึมาบ้างวะเนี่ย
หืม หืม เครียดละเครียดละ
โอ้ไม่เอา
<laughs> เครียดละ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 
ไม่เอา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  ไอ้ยะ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 
เอา
ไหน เด็กคนไหน เด็กคนไหน
<laughs> น้ำลาย ให้หนูอยู่กับผ้านุ่ม เดี๋ยวก็หลับ <laughs> อยู่ในความนิ่ง
อืม
เล่นเวียงแหไหมเรา เล่นเวียงแหเออ
เดี๋ยวเขาจับปลาหน่อยดิ
<laughs> โอ้โอ้โอ้
หนึ่ง
หนึ่ง สองสาม เอ้ย <laughs> เวียงแหเวียงแห
หนึ่ง
สอง
สอง
เอ้า จัดไป
ตั้ม
ฟิวเอ๊ะ
ติ้ว
เฮ้ย เฮ้ย
หนึ่ง
มันได้ยังไงเนี่ย
สอง
สอง เอ้ม
เฮ้ย ถึง
เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
ดิ้นก่อนดิ้นก่อนเราต้องดิ้นก่อน
สอง หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง ตั้ม
เย้ ถึงเอ๊ะ
เฮ้ย
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง สาม
สาม
โอ้โห โอ
เอ๊ะ
้
เอ้ย
ย
ชอบชอบ
จิ๊บ
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ด้วยเฮ้ย
เอ๊ะ มันจับปลาไง
เฮ้ยโอ้โหโอ้ยอย่างนี้นะทำอย่างนี้ได้ด้วย
จับปลา
เปิดหน้าออกมาเองได้ด้วย
ใช่แล้ว
เฮ้ย ทำได้ยังไงเนี่ยนายทำได้ยังไงสอนเราบ้างสิ จะทำได้ยังไงคะสอนเขาบ้าง
หนึ่ง
ไหน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ต้องทำยังไงต้อง
หนึ่ง
พร้อมแล้ว
ทำยังไง ต้องทำยังไงเหรอ
สอง สาม
โอ้ยช่วยเราด้วยช่วยเราด้วยเปิดน้ำออกมาแล้วโอ้ เฮ้ย ทำไมเธอทำได้ล่ะ ทำไมเธอถึงทำได้ เอาใหม่สิเอาใหม่ทำให้
คันคัน
คัน
เราดู
คัน
จมูก
เนี่ยเอาเธอ
คัน
คันจมูก
จะหลับเธอจะหลับแล้ว
คัน คันจมูก
อย่ากดเข้าไป เดี๋ยวมันไม่พองออกมา ว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะจ๊ะเอ๋
เฮ้ยทำได้ยังไงอะ แสนนี่ทำได้ยังไงอะปูยังทำไม่ได้เลยอะ เดี๋ยวสอนเอาใหม่ดิ
อ้า
หนึ่ง
เดี๋ยวเอาใหม่เอามาเอา
วโอเคโอเค
สอง
มา
สาม
ขอบคุณค่ะ
แล้วทำไงอย่างนี้อ๋อ
หนึ่งสองสาม
เอามือดึงเฮ้ย ทำได้ยังไงอะ เฮ้ย เก่งจังเลยอะเก่งจังเลยอะเอาใหม่ดิ สอนเราด้วยนะสอนเราด้วยนะ
หนึ่ง สอง สาม
สอนเราด้วยนะโอ๊ยเฮ้ยเดี๋ยวแล้วโอ๊ย
แบต อู้
เฮ้ย ทำได้ยังไงอะเมื่อกี้มันคุมอยู่เลยนะ เฮ้ยเก่งมากเลย
แบตแม่จะหมดแล้วแบตเหลือ 10% แล้วนะ
เอา
อีก
ทุกคน
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทีหนึ่งสิ หนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่เตรียมตัวเตรียมตัว
ก่อนแบตจะหมดอ่ะ
สองครั้งสุดท้าย
เตรียมตัว เร็ว
สาม
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วมาแล้ว
โอ้โหได้ปลาสองตัว
เร็วเร็วเฮ้ย
แต่ดีบอกต้องดีใจขนาดนี้เลยเหรอคะโอเค
เฮ้ยมันได้ยังไงเนี่ย ไม่น่าเชื่อหรอกเฮ้ยเฮ้ย
ไป ไป
อุ้ยอุ้ยของใครเสียงหัวใคร
หัวคนปู เสียงหัวคนปู
เสียง หัวปู
หัวปูโคก
นึกว่าหัวแสนดี
ไหนนะเซนดี้ไม่ช่วยปูเลย
ดังปกเลย
เซนดี้ไม่ช่วยปูเลยเอาง่วง
ง่วงด้วย
ง่วงแล้วเอาง่วงแล้วเอา
มีขี้มูกในจมูกด้วย
รับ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 
เดี๋ยวเอาน้ำเกลือหยอด เอ๊ะ เอ๊ะง่วงง่วงง่วง เคพี่แบตแม่หมดแล้วนะ แบตแม่หมดแล้วแม่ไปก่อนนะโอ้คนกำลังเข้ามาเลยอะเสียดายอะ แบตเหลือ 10% เอง
ไปแล้วอันนี้ไปแล้วหนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ค้างค้าง <laughs> ปูมันเขี้ยวปูมันเขี้ยว <laughs> ดูหน้าพ่อ
ล้างเลย
พ่อเขามันเขี้ยว
จะดีทำได้ จะดีทำได้ยังไง
เอ้ย
เฮ้ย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 
ไป พลังพลังมา
เอามันไป
พลังมา พลังมาพลังมา
เฮ้ย
เพิ่งจะมาแม่จะไปละ
เฮ้ย
แบตแม่หมด
เฮ้ยมันไปได้ยังไงเนี่ย จริงๆนะ ว้าว ว้าว โอเคไหม
<laughs> แฮนดี้ bye bye กันแล้ว แบตแม่หมดแล้ว โอเคโอเค จะปล่อยแล้วนะอูคันตะมูกคันตะมูก <laughs> ได้ดูแป๊บเดียวใช่ แบตหมดแล้วอุ้ยที่จริงวันนี้ไลฟ์นานแล้วนะทุกคน ไลฟ์นานมากเลย ไลฟ์เดินเที่ยวแล้วก็ไลฟ์เนี่ย
ไม่ต้อง
จะเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าแล้วมั้งเนี่ย ไปแล้วนะพี่ๆ ไว้วันหลังมาใหม่นะคะ แม่ไปชาร์จแบตก่อน
ไม่ไหว
bye bye แสนดี
ไม่ไหว
bye bye ก่อนค่ะ อ่ะ จับปูดำขยำปูนะจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยละเลยนอนเปจะเออละเฮนอนปีหลับไปอะไร
โอ้หลับไปนะ
มุดปูหลับแล้วค่ะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ Good night ค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปนอนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะอ๋อฝากติดตามช่องทางด้วยนะคะ TikTok อันนี้ของแม่นะ แล้วก็บ้านแดงชื่อ Earth Pao Family นะคะ ทุกคน search เข้าไปได้นะ อันนั้นแม่เล่นเอง ที่นี่ที่เดียวนะ Earth Pao Family นะจ๊ะ บ้านแดง บ้านแดง พิมพ์เป็นภาษาไทยแล้วก็เพจนะคะ ชื่อเปาวลีแกรมมี่โกนะจ๊ะ ฝากติดตามกันด้วย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>